โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ WarZ 2K นะครับผม ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะ เป็นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเลยนะที่ผมค่อนข้างชอบเล่นนะครับ รู้สึกว่าสนุกดีนะ คลิปนี้ก็เอาบิวมาเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา run คลิปนี้กัน เอ้ย ขออภัย เซิร์ฟนี้กันอีก 2 คลิปนะครับ คือเขาจ้างมาเลย 3 คลิปเนาะ อ่ะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวมาพูดถึงรายละเอียดเซิร์ฟเวอร์กันก่อน ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ก็ยังเป็นโปรโมชั่น300 PUBG อยู่นะครับ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเนาะ แต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอดูอะไรไปเรื่อยๆก่อน แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่าเหมือนเด็กอยากให้เปลี่ยนกันเยอะนะครับ อันนี้แอดมินก็รับเรื่องไว้แล้วเขาฝากมาบอกนะ โอเค แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับ ก็จะมี แชร์กลุ่มตามคนทำคลิปนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆอีกเข้ามาอยู่แล้วแน่นอนนะครับ แต่ว่ารอหน่อยแอดมินเขาบอกว่าจะมาในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ประมาณนี้นะ ฝากมาบอกก็มีเท่านี้แหละ <coughs> รายละเอียดประมาณนี้ครับผม ใครสนใจก็ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ 2K นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันนัว <coughs> มันแค่ไหนปะโอเคบิวพี่อ่านแล้วน้อง
โอเคพี่ชายผมกำลังลงพี่ชายผมเมื่อกี้เล่นเกมโลก
เวลาเนี้ยกำลังดี ถ้าเลย 4 โมงไปคือแบบ
กำลังดีกำลังดี
เดี๋ยวพวกผู้ใหญ่หรือเด็กนักเรียนที่เลิกงานมาเราจะเล่นยาก เซิร์ฟนี้มันนัวเกิน
ใช่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่อยู่เยอะช่วงดึกดึกอะ
ตายหนึ่ง
ผมมาแล้วผมมาแล้วพี่ชายเลขอะไร
แป๊บนึง
อุ้ยมีตัวขึ้นตึกไปเยอะเลย
ตายหนึ่งวาเลนไทน์แตก
พี่อยู่ไหนอะ
มึงเลขอะไร กูชื่อมากับ
อ่า
ยังบิวอ่ะ มากับยูบังอ่ะ
โอเคโอเค ตีไปแล้วพี่ชายตีไปแล้วตีไปแล้วตีไปแล้วเด้งไปแล้ว
อย่า
ผมมาแล้ว มีตัวตั้งหลังผมมาหน้าพี่ตัวนึงเฮ้ย
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งนับน้ำแตก
ผมโดนชั้นสอง อุ้ยผมตายพี่ชาย คีย์บอร์ดแม่งเดินเอง
ตายหนึ่ง
สวยพี่ชาย
ตายหนึ่งครับน้องตายหมดครับวา
สวยพี่ชายผมสวยพี่ชาย
ยมึงมาไงเนี่ย
หลังอีกสองหลังอีกสองหลังอีกสามเอ้ยหลังอีกสองหลังอีกสอง
มึงมาไง เก็บ intel ให้เก็บ
จัดไปผมจัดของแบบ
intel ให้
เดี๋ยวผมลงไปเติมเลยพี่ชายเดี๋ยวผมลงไปเติมเลย เดี๋ยวแม่งดักผม
อันนี้คือพวกติดเกมนะติดเกมเจอติดเกมเราก็ติดเกมเหมือนกัน
โอเคพี่เฮ้ยคีย์บอร์ดเดินเอง
ไม่งไม่ไปเรียนไม่ไปทำงาน เจอกูหน่อย
ปิดเทอมน่าปิดเทอมแล้วพี่ชายผม
อ๋อ ว่ะเป็นไปได้
ปิดเทอมปิดเทอมช่วงนี้
บางโรงเรียนน่าจะปิดแล้ว อย่าติดเกมประทัดติดเกมมาดิ บิ๊กแล็ก
อุ้ยตายหนึ่งตายหนึ่ง
แป๊บนึงนะบิวพี่ติดว่ะ
จะไหวชิวผมไหวชิวพี่ชายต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 าย สวยครับพี่ผ้ม
วู สไน 2K แม่งมันจริงเว้ย ไม่อยากจะพูดเยอะว่ะ
และนัวด้วยนะและนัวด้วยนะเวลาเนี้ย เรา
เอาแค่นี้พอเดี๋ยวมันจะนัวเกิน ดึกๆให้มันเป็นเวลาแคนดึกๆให้มันเป็นเวลาแคน
อยากแบบว่า อยากแบบ 30 40แบบพี่ 30 40 อุ้ย
ดึกๆให้มันเป็นเวลาแคน
สวยพี่เดนสวย
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย300 ใหม่ PUBG
อุ้ยจุดเกิดเต็มเลย โอเคพี่ชายผม14วิ
อย่าให้แตกนะน้องชาย
ไปตึก ไม่แตกชัวร์พี่ชายผมเรา สองเราสองเราสอง
for sure for sure yeah for sure
ผมสับแล้วผมสับแล้วผมสับแล้ว
พี่กระสับแล้วจ้า โอ้ เฮียเสียวว่ะไม่ได้เล่นนานว่ะแม่งเสียวว่ะบิวตามหน่อย
พี่อยู่ฝั่งไหนอะอ๋ออยู่ฝั่งผมใช่ปะ ตามแล้วพี่
กวาวแม่งเลย
อยู่วะ
ตามมา หน้าพี่ บิว
ไล่อยู่พี่ใหญ่ไล่อยู่
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว ตาย
สวย
เขาจี้ตายหนึ่ง
อีกตัวอีกตัว
เอาดิ เจ็บ
โดนโดนโดน
ตาย
ตายสวย
วู้ฮู้
สวยพี่ชายจบง่ายจบง่ายอย่างนี้จบง่ายจบง่ายขายคล่อง
บิ๊กแลกบิ๊กแลก
ขออยู่ที่ผมนะผมยัดตัวให้ผมยัด
ยัดเลยยัดเลยน้องยัดเลยยัดได้ยัด
โอเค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  intel เราเต็มเลยพี่ชาย
ตายอีกหนึ่งครับอย่ามั่ว
สวยครับ
บิ๊กแลกไอ้สัตว์
เยอะจริงข้างหลังพี่เนช่วยเกี่ยวข้างหลังหน่อย ตาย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 
พี่ต้องบอกก่อนนะ
ไม่งงไม่งง
300เซิร์ฟนี้มันไม่ได้ถึกนะบิวระวังตัวไว้ด้วยก็ดี
โอเคพี่ชาย
กระเป๋ากูเต็มแล้ววะ
ห้ามประมาทถูกไหม
ห้ามประมาทห้ามประมาท
ผมเอาเข้าตู้แล้วผมเอาเข้าตู้หมดแล้ว
คือถ้ามันไม่ถึกพี่ไม่ชวนทำทุนหรอก
โอเคพี่ แสดงว่ามันก็สู้กันได้หมดเลยดิ
มันสู้กันได้แต่ว่า
คิวเนี่ย
มันก็คือ300อยู่ดีอะ you know
อ่าอ่าถูกต้อง อุ้ยอุ้ย M1 จากไหน
เฮ้ยมันระวังมันต่อนะ พวกรุ่นใหญ่แม่งเยอะด้วย
เฮ้ยมันต่อพี่นี่มันต่อมันต่อมันต่อ มาต่อมันมาต่อผมเห็นละ
โอเครับเรื่องพี่รับเรื่องน้อง
ผมดูบันไดกลางให้ เดี๋ยวแม่งไหล กล้องก่อน
ตายดำน้ำแตกหนึ่ง เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เขาไหนครับ
หัวหนึ่ง ตัวอีกหนึ่งมันโดนไก่ไล่มันโดนไก่ไล่
ช่วยเลยช่วย
กูเต็มแล้ววะ
ห้ามประมาทถูกไหม
ห้ามประมาทห้ามประมาท
ห้ามประมาทแต่พี่แกโดดลงไปแล้ว 555
อยู่ในป่าพี่
ใช่ใช่ใช่จุดเกิดอะที่เราวิ่งมา
ไล่ไล่โอเคโอเคโอเค
เอ้ย
ผมตามอยู่ผมตามอยู่
ไอ้เหี้ยพี่โดดมาแล้วว่ะบิวเอ็ง
มานี่ผมอยู่หลังพี่เลย
โอเคโอเคโอเค
รอซับรอซับเลยผมรอซับพี่เลย
รอไก่ก่อนรอไก่เป็นเวฟแรกก่อน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
กูชอบว่ะ กูโดนว่ะ
ตาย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 
มันแคมป์
สวยพี่ชาย
หน้าพี่มันแคมป์ในนี้
โอเคหน้าผม
เจ็บหนึ่ง
เฮ้ยแม็ก reload แม็ก reload
แม็ก reload เหมือนกัน
โดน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  โดนโดนโดน
โดนป่ะบิว
โดนโดน
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
ผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ
ตาย
สวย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  ไก่เยอะไก่เยอะตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง บิว
ตายตายตายตัวเก็บตัวเก็บตัวตายสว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 ย
ตาย กูบอกแล้วมาแค่นี้ก็นัวไอสัตว์ไม่จำเป็นต้องรอตอนเย็นไอ้เหี้ย
นัวได้นัวได้นัวได้ตอนนี้นัวได้
2K แม่งนัวไอ้เหี้ย
ตัวอยู่ที่ผมนะพี่ชาย
เก็บไปเก็บไปเลยน้อง
โอเคโอเคโอเค
โอ้อยู่อย่างนี้ไม่ปลอดภัยนะอยู่ต่อไปไม่ได้อะ
ตาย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 เฮ้ยพี่เน่หัวแบบจี้ตรงผมไม่ได้เก็บ
ไหนอะ
ตรงไปพี่ตรงไป
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยพี่เน่หลังเฮ้ยเฮียเยอะจริงเยอะเกิน
เก็บได้แล้ว
เยอะเกินนัวเกินสวยสวยสวย เฮ้ยพี่เน่มันมาต่อมันมาต่อมันมาต่อสองตัว
เฮ้ยเห็นแล้วเอาดิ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 
อยู่โดนอยู่โดน
ตาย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 
สวยสวยสวย หน้าบิวหน้าบิว
วู้
เฮ้ยโคตรเยอะโคตรเยอะโคตรนัวผมจะตายเฮ้ยผมมืด
ตายบิว ตายบิว
ผมมาแล้วสวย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 พี่เน่ปิดโลกก่อนปิดโลกก่อน
ตาย
เฮ้ยแม่งนัวเกินสวยสวย
ไอ้เหี้ย โอ้ยไม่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 
เฮ้ย โดนโดนนั่นเอาพี่
บิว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 
โดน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 
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกูจะตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งพี่เน่ตายหนึ่ง
สวย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูลนไปหมดละ แม่งมันจริงไอ้สัตว์
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
หัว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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยบิว
เฮ้ยเยอะเกิน
อะไรเนี่ยเฮ้ยพอได้แล้วพวกมึงอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ย
แม่งโนเนียเกิน
ขึ้นตึกขึ้นตึก
ขึ้นตึกพี่เนหัวลอยอยู่ข้างบนนะเก็บไม่ได้นะ
เอ้ย
น่าเห็นไหมพี่เห็นปะ
I see I see I take it man I take it man I take it man go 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 go
สวย สวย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  พี่ใหญ่ สวยเข้า ตึกเข้าตึก ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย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  go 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 ก่อน
พี่ยาวผมจะหมดยาวผมจะหมดต้องไปตั้งหลักก่อน
go ก่อนบิว บิว go ได้เปล่า
ไปไปไปพี่ชายไปได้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 
ตายขบอยแตก
สวยสวยสวยพี่ชาย
ไอ้เฮียแม่งมันจริงไอ้สัตว์กูบอกแล้วคนแค่นี้พอเว้ยถ้าเยอะกว่านี้เราน่าจะไม่ไหวเนาะบิวเนาะ
แม่งมาแม่งมาแม่งมา เมื่อกี้แม่งเติมมาสองด้วยนะพี่แม่งเนียนมา
เออมันเติมมันแบบ
อ่ะพี่เนเก็บ
ได้มันอะ
พี่เนเก็บ
สวยมากน้องสวยมาก
เฮ้ยแม่งเยอะเยอะเยอะจริงเยอะจริง
ได้ปืนบ้างปะ ได้ปืนบ้างปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยพี่ชาย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก้มไม่ได้อ่ะก้มไม่ได้จริงของมันอ่ะ
เฮ้ยมันตามมันต่อมันต่ออุ้ยกูชอบอ่ะแบบเนี้ยมันต่อจุดเกิดเลย
ไหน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 
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
love ว่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง วิสายสายเยอะสายเยอะพี่เนเห็นปะ
Big lag big lag focus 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 ได้เซตโฟกัสได้เซตตามมาตามพี่มา
โดน ตายตาย โฟกัสโฟกัสโฟกัส
focus set only
โอเคโอเคพี่อยู่ไหน พี่อยู่ไหน
<coughs> บ้านไวเฮา
โอเคโอเคไว้เฮาไว้เฮา
สกัดไก่หน่อยไก่มันยิงคอกอพี่ โอเคสวยน้องชายตามพี่มาตามพี่มา
ตาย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 
big lag coming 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 man
คำนี้ครับผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
coming ครับ for sure
ยา เหลือเก้าผมว่าเอ้ยน่าเจอน่าเจอน่าเจอน่ามาเจอ
for sure for sure หน้าปะทะหน้าปะทะ เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านได้
ผมเข้าบ้าน
ยืนพื้นที่ยืนพื้นที่ เจ็บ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 
เฮ้ยมันไม่มาเล่นกับเรา
ไก่มันไอ้นี่ว่ะมันเล่นมันเล่นมันเล่น
มาแล้วมาเอาแล้ว เฮ้ยพี่ในหลัง
โดนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โดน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  โดนโดนโดน
สวนหัวไปอุ้ยพี่ตายเหี้ยโดนไก่ยิงไอ้เหี้ยเอ้ยบิวไหวปะ เฮ้ยไก่มันเอาแต่พี่เลยอะ
เดี๋ยวผมลากเดี๋ยวผมลาก มันดูเยอะกว่าเรานะ
มาหวาดใหม่แล้วเมื่อกี้แม่งชุลมุนจัด
<coughs> ใช่
ตามมาตามมาตามมา
ผมตามหลังแบบว่าติดเลย รอซับเลยรอ
เอาดี
support พี่เลย
full sup เหรอ
full sup full sup
Damn
อุ้ยช็อตนี้แม่งไอจุดนี้แม่งโคตรสงบอะพี่
<laughs> จุดสงบจริง สงบบ้างเหอะเหี้ย 2K แม่งย้ายนัวอะไรขนาดนั้น
ตรงนู้นแบบว่าไม่ได้อะเพราะว่ามีตัวไล่ตามเราอยู่แน่เลย
โอ้โหมันยิงมาเลยแหละ เนี่ยมันยิงมาเลยแหละกระสุนแม่งเฉี่ยวกูมาเลยเนี่ย
เราไหลเราช็อตนี้เราได้ไหลละ
จริง
พี่ว่าเราไหลขึ้นตึกชิวปะ
ไหลเข้าตึกละ เนี่ยพี่มาแล้วเนี่ยชิลเลย
ขึ้นมาแดงเหรอโอเคจัดไปพี่ชาย
Yeah for sure ตามมาตามมาบิว
เราจะไหลเลยปะแป๊บนึงรอผมแป๊บนึง
เออพี่รออยู่
ปะพร้อม
1 2 3แล้วไปเลยนะ
ได้
1 2 3
ต่อซ้ายก่อนต่อซ้ายก่อนต่อซ้ายก่อน
เจ็บ
โดน ไล่ปะ
ไล่ดิ
มีตัวยิง
เจ็บ
ตาย
สวยเก่งมาก
โดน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  โดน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 
โดนอีกหนึ่งพี่เก็บของก่อนนะ
ชั้นสองโอเคพี่ชาย
บิว บิวไอ้เหี้ยเอ้ยเห็นละ
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วพี่นาย
ตาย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 หมด
ตาย เฟี้ยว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 
สัตว์ดีนะกูไม่เก็บเย็ดแม่มาดิ ขอขึ้นหน่อยครับ
โหดครับโหดครับ ปึ๊บ อุ้ยได้ยาทอง ของหายาก
ของหายากอะ
<laughs> หายากเลยผมเหลือ3 อันบ้าง4 อันบ้างอะ
เซต MVP นี่ไม่น่าโหดละ กูปล่อยละ
<coughs> อุ้ย
<laughs>
แม่งเดี๋ยวแม่งจัดกับเราต่อ
ไก่มาเก็บได้นะ ชิล
ขอเช็คก่อนผมขอเช็คก่อน
อุ้ยบิว
เช็คจุดก่อน อุ้ย
มึงเก็บไม่ครบเลยอ่ะใช่ไหมพี่เก็บให้นะ
ใช่เหรอพี่
เก็บปืนมาละ
จัดเลยพี่ชายผม อุ้ยไก่ไหลขึ้นมา2 ตัว
สู้ดิน้อง
ไปไหนมันไปไหนสวยพี่ชายห้าผมมีตัว
ตายหนึ่ง
ตาย
ตายอีกหนึ่ง
ตายไอ้โดน ตาย
<coughs> ต่อปะวะไอ้น้อง อยากต่อเนี่ย
ต่อปะมันต่อปะ
ดูอยู่พี่ดูให้อยู่ต่อปะ
กำลังมันเลยกำลังมันเลย
บอแตก
อุ้ย กองกำลังไก่กำลังมานะพี่
เฮียไม่ได้ เล่นโคตรนานแม่งมันจัดเลยนะเบลนะ
มันจริงพี่ชายยังนัวเหมือนเดิมยังนัวเหมือนเดิม
ยังนัวเหมือนเดิมมาดิ เอาดิไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอสัตว์เก่งไก่ไม่เอาแบบนี้
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาเราจะไปแตกนี้เราจะไปแตกนี้
เฮีย กูเกือบตาย
ผมก็มืดเดี๋ยวผมไปเล่นที่ฟัง ไม่เอาขอเอาตายอะไรก็ได้ขอไม่ตายพวกนี้
เออตายอะไรก็ได้ของไม่ตายแก๊งไก่อ่ะ
ห้องนั้นมีนะพี่ มาแล้วไหลมา
<coughs> มันมีไก่แบบไก่ลงทุนกับไก่แบบไก่จริงๆเลยอะ <laughs> เซ็ตเปลือยอะกูไม่เอาอะ บางคนมันยังใส่50กูยังพอเข้าใจอะบางคนแม่งเล่นเซ็ตแจกอะมันรูดกูยังไงวะ
แล้วแม่งจัดให้มืดแทบทุกตาเลยพี่พวกนั้น
เออ
<coughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมไหลหลังมา
กูไม่เอาอะ
ห้องนี้ห้องนี้ อุ้ย แม่งโดดแสบ น่าเจอพี่ชาย
นี่ยังไม่ได้อัพของฟาร์มเลยถ้าของฟาร์มเข้ามาอีกกูว่าลำบากอะ
โดน ตาย
สวยมากเก่งมาก
อ่ะเขาจะอัพของฟาร์มเดี๋ยวพี่ชายแอดมิน
เขาต้องอัพอยู่แล้ว เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันเป็นแนวเซิร์ฟนี้มันเป็นแนวฟาร์มด้วยอย่างตอนพี่ไปดักฟาร์มตอนนั้นได้
อะไรใหม่ๆนะพี่กลับมาเปิดนะ
Intel อ่ะมันก็เคยโหดมาก่อนนะพวก Intel อ่ะ
อ่ะ เอาอย่างนี้ก็ชิลเลยเดี๋ยวพี่
ชิลดิ
ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วตาย เต็ม
แต่ตอนเนี้ย ชักจะชิลเกินไปละมันไม่ต่อใช่ไหม
มันไม่ใช่มันไม่มาซัดกับเราละเพราะว่าของมันอาจจะอยู่ในตู้หรือเปล่า
ก็เป็นไปได้นะ
ของอาจจะอยู่ในตู้
เอาไงเราจะดิสไหมถ้างั้นอะ ที่เล่น Intel ฟ้าแล้วนะ
โอเคพี่ชายผม <coughs>
กลับร่างเดิมบิวกลับร่างเดิม
กลับล่างกันล่าง
สวัสดีครับดำนำอุ้ยเอ้า
พี่ชายผม้ อุ้ย
ไอสัตว์ MVP ใหม่ ไม่เอา MVP ใหม่ยิงกูโอ้
พี่ชาย บนตึกอันนี้ปะตึกใหญ่ปะ
เดี๋ยวพี่ขึ้นโอดดูให้รอแป๊บนึงมันมีอ่ะ PUBG อ่ะ
ผมได้ยินเสียงเนี่ยโซนเนี่ย
เออตึกใหญ่ MVP ใหม่ หัวหนึ่ง
ครับ
กูดันมาละ ไม่เป็นไรหรอก Intel ฟ้ามันแตกได้ตามมาบิว ถ้ามันมี PUBG ตัวเดียวเราไหว
ไหวชิวพี่ไหวชิว พีกปะไอ้ยมันพีกผมล็อกให้
ไอ้เหี้ย MVP 2ตัวเอ้ยไม่ใช่พระราม
หัวหนึ่งพี่ในหัวหนึ่ง
สวยสวยสวยล็อกไว้ล็อกไว้
เหมือนมันจะลอยหาพี่เลย
มันโรยแน่ละ ไอสัตว์โรยมาแล้วหนึ่ง
อุ้ยโอ้โหแม่งยิงผม
โห
เอาไงพี่
โอ้โห มาเลย
กำลังตายมาพี่ชายผมว่ามันน่าจะดักพี่ก่อนนะ
เอาแล้วทำไม เองไปเกิดโคลาที่กับพี่วะ
ผมตายหน้ามาร์เก็ต
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแม่งล็อกผม หัวเม็ดเดียวปะหัวเม็ดเดียวเหมือนจะหัวเม็ดเดียว อุ้ยมันลงมาเก็บของนะพี่ชายชั้นหนึ่ง
ชิปหายแล้วไงบิล
ไหวปะพี่
กี่ตัวชั้นหนึ่งอะ
ผมจัด ชั้นหนึ่งน่าจะสอง ฝั่งตรงศพผมเลย อุ้ยหน้าผมไม่ใช่แม่งดันมา
หน้าพี่ก็มี
ผมไปไม่ได้พี่ชาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคโอเคโอเค
มันไปเอาเองมันไปเอาเอง
โอเคได้ได้ได้ สวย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 
ตายหนึ่ง กูโดน ตายหนึ่งโอ๊ย
สวยพี่ชาย
โห
ก็ต้อง
เดี๋ยวเกิดตรงนี้ก็ได้บิว
โอเคพี่
พี่ลงตัวเปล่ามาไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเอาให้เดี๋ยวผมไปเอาให้บ้านดำ
ตายหนึ่ง
สวยพี่ชาย
ตายสอง
สวยพี่ชาย พี่เก็บของขึ้นมือมาใช่ปะ
เออ
<laughs> สวยพี่สวย พี่ในหลังไปเติมตัวนึง
มันก็เก็บของมาเนี่ย
โอเคโอเค
ส่วนได้นะบิว
โดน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  สวนได้พี่
เฮียพระรามดีว่ะ
แม่งไปรูดแม่งไปรูดของ เฮ้ยเฮียแม่งยิง เฮ้ยชิบหายแล้วผมโดน
ตายตายตาย
โดนโดนโดน โดนโดน
พระรามดันมาหน้าพี่สองตัวนะบิว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง หน้าผมใช่ไหมโอเค
หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่
โอเคโอเค
ตายหนึ่ง
สวยพี่ชายหน้าผมตัวนึง โดนโดน
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
โดนโดน
สวยสวยบิวพี่ชักแม็กอยู่
ผมอ้อมให้ผมอ้อม
ยิงไม่โดนนะ
โอเคโอเคมีตัวล็อกมีตัวล็อก
โหคนไปเก็บของแน่เลยของแม่งระเบิดเยอะไม่ได้เก็บเลย
สองตัวแล้วนะพี่ชาย ใช่ใช่ใช่ หลังมาสองหลังมาสองหน้าผม
เก็บได้ป่ะบิวช่วยเก็บได้ป่ะวะ โอ๊ย ตัวเก็บของเจ็บ
โดนโดน พระรามหน้าผม
ตายตัวเก็บของตายรอแป๊บมาแล้ว
โอเคพี่ชาย รอ
โดนหนึ่งโดนหนึ่งเม็ด
อุ้ยแม่งลุมผมสอง
อุ้ย โอ้โหกูตาย เฮ้ยพี่กดสุ่มมาบิว
ผมเก็บของมาแล้วพี่ชาย
เออ นี่ อยากเก็บของไงเราอะ สงครามพระรามไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเวียจากหลังผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันว่าหลังพี่ในหลัง
ไอสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยมึงหยุดอย่างนี้ดิสัตว์กูจะไปนัว โอ้
โดน
ย บิวเก็บของมาเหรอ
แต่บ้าใช่ใช่ใช่พี่ชาย ล่างผมนี่พระราม
มันถอยสุดเลยอะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วต้องรั้วต้องรั้ว
รั้วพี่เห็นละ รั้วถอยไปละตาย
ตายสวย
ไอ้เหี้ยมันจะเข้าบ้านแดงสาม
ผมเก็บของขึ้นมา
เก็บของเลยเก็บของขึ้นมือไปเลยนะบิว
โอเคโอเคโอเคพี่ชายโอเค
ตายหนึ่งพระรามตายหนึ่ง
สวยพี่ชายสวยมันดันมาปะ
มันนวลอยู่ ตายหนึ่งพระรามตายหนึ่ง
โอเคโอเค สวยพี่ชายสวยพี่ชาย
เก็บของขึ้นมือไปเลยแล้วก็มาตรงนี้ต่อเลย
ผมมาละ
สวยน้อง หลังโล่
แม็กแดงสามปะ
หลังโล่หลังโล่น้อง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ดันไปหน้าเองตัวหนึ่ง
โอเค หน้าพี่เจอหน้าพี่เจอสองตัว
มันเห็นพี่ละ
ผมไปเล่นกับพี่แม็กผมจะหมด ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยบิว
หน้าพี่อีกตัวเอ้ยหน้าโลหน้าโล
หลังโล่
โอเคโอเค
ถอยละถอยละ
เฮ้ยหลังเก็บของไปเติมอีก เอาไว้นี่ก่อนนะผม
ตายหนึ่ง MVP แตก
อุ้ยโหแม่งโดนหัวเฉยเลย
ไม่เป็นไรน้อง
สามตัวพี่ชายสาม
คนละพวก
สองตัวนะหน้าพี่
เยี่ยพระรามเปลี่ยนแม็กโคตรช้าเลยอย่ากดสุ่มนะ
ไหวชิวไหวชิว ไม่สุ่มไม่สุ่มไม่สุ่ม
พระรามก็มันได้อะกูบอกเลย มันเอากูละ เชี่ยมันจะเบิ้ลกู ตายหนึ่งไอ้สัตว์
สวยพี่ชายสวยพี่ชาย ขอ15 วิ15 วิ
โดนอีกสองว่ะ
สองตัว
โอ้ยเหี้ย VS MVP แม่ง แรงว่ะไวจัดเลย
ต่อพี่
ต่อพี่ต่อ พี่กดสุ่มไหมเฮ้ย เดี๋ยวต่อรอบนี้แล้วพอแล้วเอาพอหอมปากหอมคอดีกว่าเราเอาได้อยู่เดี๋ยว
มา ผมมาได้หาพี่ได้ละ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ดันมาตัวหนึ่งพี่เนย
แต่วอลอย่างงี้ก็มันนะเคลียร์วิวอะ
มันพี่ชายมัน
ตายตายตาย MVP เก่าตายแล้ว
สวยพี่หลังเรามาปะ
นี่รู้ว่ามันโกยของไปหมดแล้วมั้งน่ะ ไอ้เหี้ยไปโพส
เฮ้ยเฮ้ยแม่งเลงแม่งเลง
โซนโพสนะบิว
โอเคผมเห็นละแม่งเลงผมแม่งเกือบยิง
แต่พระรามมันไม่ต้องซีเรียสเว้ยเราเล่นแบบว่าเอามันอะเอา
ขึ้นมาพี่
feel เอา feel แล้วก็เอา
ชิวๆนะ ถูกต้องถูกต้อง
อะไรอะเอาประสบการณ์แล้วกัน
ไฮไลท์
<laughs> เอาประสบการณ์
โอเคจัดไป
เอาประสบการณ์ เอาดิ เราไม่ได้เล่นกันนานเว้ย
ถูกพี่เอ้ยเอ้ยหลังหลังหลัง
เกี่ยวมันดิ
โอ้โหไม่มีตัวช่วยป่ะเนี่ย
แม่งอยู่ที่สูงอีก ไหวไหมนะบิวพี่มาแล้วนะ
จัดเลยพี่ชายจัดเลย ไว้เล่นกับมันเดี๋ยว ตายตาย อุ้ยพระรามอยู่หลังเรา
พี่มาเอาตัวเอ้ยสัตว์เจ็ดแม่ timing มึงโอ้
เฮ้ยต้องมาได้ต้องมาได้
ตายหนึ่งตายหนึ่งพระรามแตก
อุ้ยเชี่ยแม่ง สวยพี่สวย ไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ขึ้นมาหาพี่เหรอ
อยู่ชั้นหนึ่งตรงศพผมพี่ชายสามตัวสามตัว
โอเค กูโดนละ เฮียเต็มเลย
มามามา
มีของให้เล่นอยู่นะ ถ้ามาหาพี่ได้
ใช่เดี๋ยวผมหาฉีกไปเดี๋ยว แต่มันน่าจะเอาดักผมจุดเกิดผม
กูโดนว่ะบิว
เฮ้ย บนบ้านผม
โหเหี้ย ไม่โดนได้ไงวะ
อุ้ยแม่งเบิ้ล บ้านแดงสองมีตัวยิงพี่
พี่โดนอยู่
โอเค
ตายหนึ่ง
สวยพี่ชาย
เจ็ดแม่
สวย
<laughs>
มีตัวกำลังไปเติมบ้านแดงสองสองตัวตรงไฟหน้าบิว
เห็นแล้ว ขาแดงสองแตก
สวยสวยตรงไฟตัวนี้ตรงไฟ
ของพี่ลืมเลยเดี๋ยวกลับไปเจอกันแดงสองก็ได้ตู้พี่อยู่ในแดงสอง
ได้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 แม่งมันมีตัวยิงผม
มันมีตัวยิงพี่ด้วย
มันวิ่งไปแดงสองละ
แป๊บนึงเก็บของพี่เก็บของอยู่
โอเคพี่ชายผม ใกล้ถึงตัวพี่ละ เมื่อกี้มันไปชาร์จพี่กี่ตัวสามเลยวะ
สองตัว บิวมีของเปล่าเมากับพี่ได้นะมันดันมาแล้วมันดันมาแล้ว
ไม่มีไม่มีพี่ชายไม่มี
MVP เก่ามา drop ละ
ในนี้ปะ
drop ละ
โอเคโอเค
หาแม็กหายาอะไรเอาเองนะ
ได้ได้ผมกดมาแบบ
เฮ้ยแต่มึงไปส่งพี่แดงสองได้ป่ะพี่อยากไปแดงสองว่ะมันดันมาเหรอ
เฮ้ย ตาย
สวยมาก
ไปแดงสองดีกว่าพี่วะ
จะไปยัดด้วยเว้ยแล้วก็เดี๋ยวต่อมันยาวๆเลย
ได้ได้ มันน่าจะซักกับเราอยู่
อุ้ย โหเฮียพี่ระเบิด
ตาย โดนเบิ้ลตาย
กูเกิดโคตรไกลอ่ะ
แม็กโลดไม่เสร็จเลยที เฮ้ยยังไม่เสร็จเดียว โดน
กำลังวิ่งไปบิว
สองตัวชิบหายละ โอ้โหสายสี่ตัว ไม่ได้คืนหมดเลยพี่ชาย
<laughs> เย
สี่
้
สี่ตัวสี่ตัวไปหาพี่ละ
จะลองดูแล้วกัน ตายหนึ่ง
สวยครับ อีกสาม
ตายอีกหนึ่ง
สวยพี่ชาย อีกสอง
โหยอมแม่งแล้วกันขี้เกียจเล่นละ